สวัสดีครับพบกับผมครับโค้ชปื๊ดซีเป่าครับวันนี้ผมก็มีครับทัศนะมาให้พี่ๆเพื่อนๆนั้นติดตามวิเคราะห์ตามกันครับหนึ่งคู่ตัวเดียวโดดๆวันนี้ครับค่ำคืนที่ผ่านมาสรุปผลงานให้ไปหนึ่งคู่ครับให้มองไปทางด้านของอาร์เซนอลปรากฏว่าก็มีสกอร์มาและก็จบไปที่ หนึ่งศูนย์ ครับตามคาดครับก็สามารถเฉือนชนะไปได้ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่ๆเพื่อนๆนะครับสมาชิกในหมู่บ้านสีเขียวด้วยที่ติดตามโค้ชปื๊ดกันไปนะครับส่วนท่านใดครับพี่ๆเพื่อนๆครับขอเพียงเปิดใจครับอยากได้แนวทางมากกว่านี้ครับทางเข้าตรงหน้าโปรไฟล์ครับรหัสหกเจ็ดแปดตัวทุกช่องทางครับใต้ปกคลิปนะครับตรงปกคลิปโปรไฟล์หรือหรือเป็นหรือจะเป็นตรงใต้คอมเมนต์ก็ดีครับเข้าบ้านสีเขียวนั้นผมก็มีจัดให้แบบสวยจัดๆครับมีครบทุกเครื่องทุกรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเตะข้ามกำแพงแบบนี้ครับเก้าสิบนาทีครับฟุตบอลเพดานสูงเต็มเวลาต่ำเต็มเวลาครับฟุตบอลที่แน่นอนที่สุดเลยโอ้โหฟุตบอลสกอร์สูงแรกไม่มาย้ำหลังเที่ยวตลาดสดแรกไม่มาย้ำหลังเดินทุนตามตำราที่สำคัญนั้นพวกเราทีมงานสามพลังหนุ่มนั้นก็สอนเทคนิคให้เทคนิคคัดหาบอลอย่างไรให้เกิดสกอร์อาราคาพูนดูราคาไหลสมาชิกในหมู่บ้านสีเขียวนั้นต้องบอกว่าเทพขิงๆครับเขาเรียนรู้กันหมดแล้วนะครับและก็ที่สำคัญครับบอลในกลุ่มนั้น แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผลงานโดยรวมแล้วฟุตบอลมันแตกครับบอลมันแตกนะครับอ่ะมามาเลยมาดูกันเลยครับค่ำคืนนี้ค่ำคืนของวันจันทร์ครับวันจันทร์ที่สิบหกกันยายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งคู่ชูชื่อวันนี้ครับตัวเดียวโดดๆครับพาไปดูในศึกลาลีกาสเปนวันนี้หนึ่งคู่ในวันนี้รอบตีสองลาลีกาสเปนในคู่การลงเล่นเปิดบ้านครับเจ้าถิ่นอย่างทางด้านของราโยบาเยกาโนพวกเขาเปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านของโอซาซูน่านะครับ คิกออฟกันในเวลาตีสองตรง ราโยบาเยกาโนครับอันดับที่สิบห้าครับมีสี่แต้ม ผลงานห้าเกมล่าสุดเป็นยังไงกันบ้างครับ ผลงานห้าเกมล่าสุดต้องบอกว่าชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับแต่ผลงานนั้นดูแผ่วลงไปครับสามเกมล่าสุดไม่ชนะใครสองเกมครับเป็นการแพ้ติดต่อกันล่าสุดนะนะครับโดยนัดล่าสุดนั้นบุกไปแพ้ทางด้านของเอสบันยอนมาที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับ สองประตูต่อหนึ่งครับตัวผู้เล่นหลักๆมีใครกันบ้างครับวันนี้ขอดูหน่อยนะครับตัวผู้เล่นหลักๆครับเป็นเป็นทางด้านของขุมกำลังครับจะเป็นทางด้านของอีซี่ปาราซอนครับอันบาโรกาเซีย นะครับแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเก่งหัวหอกตัวเก่งตัวความหวังอย่างทางด้านของคอเก้เดอะฟูดอสนะครับหัวหอกตัวเก่งพร้อมลงบู๊ล่าตาข่ายในค่ำคืนนี้ ขยับไปดูทางฝั่งของผู้เยือนครับอย่างทางด้านของโอซาซูน่าโอซาซูน่านั้น นะครับโอซาซูน่านั้นผลงานห้าเกมล่าสุดเป็นยังไงกันบ้างโอซาซูน่านั้นผลงานห้าเกมล่าสุดห้าล่าสุดนั้นชนะสองเสมอหนึ่งนะครับชนะชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองเกมครับนัดล่าสุดทำได้ดีครับแก่เป็นการเล่นในบ้านครับชนะทางด้านของเซลตาบิโก้ไปได้ที่สามประตูต่อสองแต่แต่ก่อนหน้านั้นครับบุกไปเยือนครับ คิโรนาครับเกมเยือนไม่ดีครับโดนคิโรนากดไปที่สี่ประตูต่อศูนย์นะครับเป็นแบบนั้นวันนี้ครับก็ ตัวหลักๆครับมีใครกันบ้างครับจะเป็นทางด้านของรูเบนกาเซียครับไอมาไอชมาโอรอสนะครับไบซาราโกซาและศูนย์หน้าหัวหอกตัวเก่งอย่างทางด้านของอันเดบูดีมี่นะครับร่าตาข่ายตัวความหวังในวันนี้ของทางด้านโอซาซูน่าผู้มาเยือนนะครับ Head to Head เจอกันมาครั้งล่าสุดนะครับก็ต้องนู่นนะครับในเดือนสี่ที่ผ่านมาครับเมษายนครับเล่นในบ้านของบาโยบาเยกาโน่นะล่าสุดนั้นเปิดบ้านทุบทางด้านของโอซาซูน่าไปได้สองประตูต่อหนึ่งและก่อนหน้านั้นครับกลับมาเล่นในบ้านของโอซาซูน่ากันบ้าง โอซาซูน่าโอซาซูน่าก็ชนะได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์คู่นี้ครับจาก Head to Head เจอกันนั้นเป็นบอลรู้สึกเป็นบอลของบ้านไข่บ้านมันและวันนี้ครับแม่ผมมองแล้วว่าครับวันนี้สื่อทางประเทศกระแสนั้นเขามองให้ทางด้านของนะครับ เขามองให้ทางด้านของราโยราโยบาเยกาโน่นั้นดูดีกว่าที่ ศูนย์จุดห้า ช่วงตัวครับยังคงมองว่าวันนี้ ยังคงมองว่าวันนี้ครับทางด้านของราโยบาเยกาโน่นั้นถึงแม้ว่านะครับผลงานนั้นโดยรวมนั้นที่ผ่านมานั้นดูแล้วครับที่พ่ายแพ้มาสองเกมล่าสุดก็พ่ายพ่ายแพ้แบบไม่ขาดเลยครับและมีการถ้ามองกันหนทางกันจริงๆแล้วนะครับบาซ่ายังกดพวกเขาได้เพียงแค่สองประตูต่อหนึ่งครับและวันนี้มาเล่นในบ้านด้วยซึ่งผลงานในบ้านนั้นก็ไม่ได้ดูขี้ริ้วขี้เหร่มากนักครับรวมไปถึงผลงานนอกบ้านของโอซาซูน่าถ้าย้อนไปดูจริงๆโอซาซูน่าเฉพาะเกมนอกบ้านพวกเขาก็ไม่ชนะใครมาแล้วสองเกมติดต่อกันครับวันนี้ดูแล้วครับเจ้าถิ่นในวันนี้ครับ จะกู้หน้ากลับมาได้ครับกระแสก็ไหลไปทางฝั่งของเจ้าถิ่นด้วยครับมองแล้วครับไม่น่ามีปัญหาครับบอลแบบนี้เป็นบอลบ้านใครบ้านมันแน่นอนนะครับแล้วก็ฟอร์มก็ไม่ใช่ดูดีกับกันมากนักนะ ก็ขอมองครับไปทางฝั่งของบาโยบาเยกาโน่ครับในตัวเดียวโดดๆวันนี้ฝากไว้ด้วยครับพี่ๆเพื่อนๆครับมองไปที่เจ้าบ้านครับศึกลาลิก้าสเปนรอบตีสองราโยบาเยกาโน่ขอท่านโชคดีมีความสุขบ๊ายบายสวัสดีครับ